สวัสดีค่ะ สายขิมค่ะ
หมิงหมิงค่ะ
วันนี้นะคะมาอยู่กับรายการ Milk in My Mind ค่ะ by สสส
มิวไม่ไม่ค่ะ
และ Mango Plus ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไร มาดูกันเลย
ค่ะ ที่เรียนแม่โจ้ค่ะ ปีที่สามขึ้นปีสาม อยู่รัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ เป็นเกี่ยวกับบริหารท้องถิ่น
ถ้าจบไปแล้วทำอะไรได้คะพี่
จบไปแล้วก็ส่วนมากทำงานในแบบชุมชนตำบลเทศบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเป็นปลัดเป็นพนักงานอย่างเงี้ยของของของราชการของรัฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสาขาพี่เรียนยากไหมคะ
สาขาพี่ก็จริงๆมันก็ไม่ยากนะแต่ว่าเราอะต้องต้องแบบเกาะติดสถานการณ์ปัจจุบันของบ้านเมืองอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องอ่านเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เยอะๆใช่เพราะว่าประวัติศาสตร์อะทำให้เกิดปัจจุบันอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องศึกษาย้อนกลับไปอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแบบได้มีแบบ ภาคปฏิบัติได้ลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
มีค่ะส่วนมากก็จะเป็นงานกลุ่มให้เราลงพื้นที่ไปเกี่ยวกับจิตอาสาเกี่ยวกับ การบริหารบ้านเมืองบริหารชุมชนตำบลอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะให้ทำอยู่ตลอดตลอดทุกปีเลย ค่ะ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ สสส และ Mango Plus ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่โมโม่ด้วยนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญในพวกหนูในวันนี้ค่ะ สโลแกนของเรานะคะ คือ กินเหล้ามันขม กินนมดีกว่าค่ะ แล้วมาพบกันใน อี พี หน้านะคะ
ค่ะบ๊ายบาย